หน้าแหนบสวยอยู่ แต่เป็นหน้าแหนบที่มาบูรณะ ยุค ร่วมสมัยกับครูบาเจ้าศรีวิชัย แล้วก็บูรณะอีกรอบ ถ้าอยากดูหน้าแหนบยุคเก่าโบราณต้องไปดูบนพิพิธภัณฑ์ อาจารย์เคนเรียกมันว่าโรมันโรสหมายถึงว่าคำว่าโรมันโรสหมายถึง
ทางเสด็จราชมรรคา
อาณาจักรโรมเมื่อไปถึงไหนก็คือจะเอาความเจริญไปสู่จุดนั้นๆในฐานะจักรวรรดิ แต่โรมันโรสที่เนี่ยเหมือนกับว่าพระสุมาณเถระได้ขึ้นมาจากสุโขทัย ได้เอาพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์มาสถาปนา แล้วก็มีการเอาตัวอักษร ว่าประวัติศาสตร์ที่เนี่ยสี่ยุคมันมีอะไรอีก พอมายุค รัตนโกสินทร์ ชะตากรรมของวัดนี้ ก็ยังขึ้นขึ้นลงลงมีครั้งหนึ่งขึ้นถึงขนาดว่าเป็นที่ตั้งเจ้าคณะจังหวัดลำพูน แต่เป็นยุคที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับครูบาเจ้าศรีวิชัย คือเป็นคนที่จะลงโทษครูบา ด้วยเหตุนี้มีการปั้นรูปปั้นเสืออยู่ทิศนู้นคนชาวบ้านก็ไม่แน่ใจ ว่าครูบาในเมื่ออยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพระสังฆาธิการจะมาช่วยบูรณะหรือไม่ แต่จริงเป็นความคิดที่เหมือนดูเบาครูบาครูบาเป็นคนใจใหญ่ ท่านไม่ค่อยถือโทษโกรธใคร ใครจะรังแกจะอะไรยังไงเป็นวัดเจ้าคณะแบบพวกทุงยูอะไร ศรีดอนชัยท่านมีโอกาสท่านจะไปช่วยบูรณะหมด เราจะมาโฟกัสยุคที่สองก็คือศิลาจารึกหลักนี้
แสดงว่าเริ่ม
ยุคที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดู ร่องรอยศิลาแลง เดี๋ยวช่วยกันดีเบต ทีนี้มันกระจกมันจะสะท้อน ศิลาจารึกหลักนี้ เขียนในปี 1913 รีเฟอร์ย้อนหลังไป 1912 คนที่เขียนเนี่ยชื่อสุมาณเถระ มีการพูดถึงนะโมตัสสะภะคะวะโตขึ้นต้นเป็นธรรมเนียมของจารึกมอญเหมือนกับจารึกมอญ 7-8 หลักในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็พูดถึงว่า สุมาณะ ถูกอาราธนาจากสุโขทัย ในสมัยพญาลิไทยเนี่ย ให้มา เป็นสังฆราชาที่นี่ สุมาณเถระอยู่วัดพระยืนแล้วก็ได้บูรณะพุทธรูป หนึ่งองค์ ที่หันหน้าทางทิศตะวันออก แล้วก็สร้างเพิ่มอีก3องค์ ก็คือทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ สุมาณเถระ อยู่ที่นี่แค่3ปีก็ได้ย้ายไปอยู่วัดสวนดอกไปตั้งนิกายสวนดอก ศิลาจารึกหลักนี้ได้พูดถึงเครื่องดนตรี กังสดานมหรทงดงเดือดเสียงเลือดเสียงก้องปีสรนัยพิษเนชยัน บันเดาะ หมายความว่า พญากือนาตื่นเต้นมากที่จะได้พระสังฆราชองค์นี้มาไปตั้งขบวนตั้งแต่จุดที่ปัจจุบันเป็นขัวมุงตรงร้านหมูตุ๋นลำไยนั้นน่ะ ด้วยเหตุนี้แหละอาจารย์เพนจึงเรียกว่าทางเสด็จราชมัคคา ของสุมาณเถระ เขาไม่ได้ระบุว่าสุมาณเถระพาพระภิกษุสุโขทัยมากี่รูป แต่ต้องมากถึงขนาดว่าเอากังสดานเอามหรทงไปต้อนรับ แล้วก็สถาปนาให้เป็นสังฆราช มาดูตัวอักษรได้นะคะ นี่แหละมีคำว่าพระยา พอพานรอเรือยอหญิงสระอา เขียนเหมือนภรยา ไม่ได้มีสระอา ทำให้เรารู้ว่าเอ้าเขาไม่ได้เขียนพระเจ้ามังรายนะไม่ใช่เมงด้วย มังเขียนยังไงรู้ไหมคะมอม้างองูสองตัวแล้วมีจุด เหมือนคำว่าบรรจงอ่ะรอหันน่ะก็คือถูกตัดไปเป็นมหานากาศอ่ะมังงอหันก็คือตัดไปเป็นมัง พระยามังรายหลวงเจ้าแล้วก็มีการพูดว่า มีลูกชื่อขุนคลาม เป็นพ่อแต่ แสนภูเป็นพ่อแต่ คำฟูเป็นพ่อแต่ผาอยู่แล้วก็ตัวฉันเนี่ยคือกือนา เท้ากิลนา กือเนี่ยแปลว่าเยอะนะคะแปลว่าหนักแปลว่าเยอะถ้าเหมือนมันกิ้งกือก็คือแบบว่า เท้า200,000นาแสดงว่ายุคกือนาเนี่ยอาณาจักรนี้ยังไม่ถึงล้านนะแค่200,000นะ อาณาจักรนี้จะเต็มล้านเนี่ยก็คือยุคตีโลก ยุคนี้เป็นยุค200,000จารึกหลักนี้ได้รับรางวัลยูเนสโก อาจารย์เพนเสนอตั้งแต่ปี51กว่าจะได้รับก็คือ7ปีให้หลัง58ได้รับรางวัลเขาเรียกว่า Memorial of the World เอกสารความมรดกความทรงจำแห่งโลก ศิลาจารึกหลักหนึ่งพ่อขุนรามก็ได้ เอกสารเลิกทาสร5เอกสารพวกโยคะไทยมัสซาจอะไรวัดโพก็ได้แล้วก็ที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นที่นี่ถือว่ายิ่งใหญ่มาก พญากือนาเนี่ย ไม่พอใจศาสนาพุทธนิกายดั้งเดิมของล้านนา ซึ่งสืบมาจากพระนางจามเทวียุคหริภุญชัย จนเสียกรุงไปแล้วยุคมังรายเนี่ยกษัตริย์องค์สุดท้ายคือยี่บา หมายความว่าเป็นนิกายเถรวาทปนมหายานน่ะ มีพระรอดพระคง พอพญากือนาต้องการ shortcut ไม่เอาละเรื่องมหายานอยากได้นิกายบริสุทธิ์ แล้วก็แววได้ข่าวแววว่าที่ สุโขทัยเนี่ยเขามีลังกาวง ก็เลยไปอาราธนาพระสุมาณะขึ้นมา พระสุมาณะได้สร้างเจดีย์องค์นี้ อันนี้เป็นเจดีย์ทรงสุโขทัย แต่ในหลุมเนี่ยตอนที่อาจารย์เพนขุดค้นเนี่ย เป็นพระหริภุญชัยเศียรแตกๆหักๆคว่ำหน้าบ้างถูกโจ้งถูกโยนทิ้ง ทุกวันนี้เก็บรักษาอยู่ในกุฏิเจ้าวาดเราจะไม่ได้ดู แต่สิ่งที่เราจะได้ดูเป็นสิ่งอื่น เป็นพระมีหนวดพระดินเผาเต็มไปหมด ทีนี้เราก็ตั้งคำถามว่าเอ้า อันนี้พระเจ้าทันใจ ทิศตะวันตก สร้างเมื่อไหร่ อันนี้ยุคครูบาเจ้าศรีวิชัย อันนี้มีปาฏิหาริย์ด้วยนะ ปาฏิหาริย์นี่ไม่ใช่โม้เจอกับตัวเอง กรมศิลปากรต้องการจะย้าย พระเจ้าทันใจ เพราะว่าบดบังทางขึ้นบันไดแก้วสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยของพระเจ้าเปิดโลก คนมาปั๊บก็โอ้ตายแล้วแทนที่จะได้เห็นพระยืนสี่ทิศ ก็ดันเจอ พระเจ้าทันใจบัง กรมศิลป์ก็เลยสร้างวิหารหลังนู้นที่อยู่ติดกับกำแพงมุมนู้นเนี่ยนะคะทิศใต้ เพื่อที่จะสกัด พระเจ้าทันใจและอัญเชิญ ปรากฏว่าสกัดยังไงก็ไม่ยอมไป แล้วก็พอวันรุ่งขึ้นมาดูเนี่ย เหมือนน้ำพระเนตรไหล หน้าเลอะเทอะแบบว่าเหมือนน้ำนอง เราก็โอ้ตายละ ชาวบ้านก็บอกกรมศิลป์ว่าเห็นไหมล่ะ เขาไม่ให้ย้าย จากแต่เดิมนะมีแค่พระ กับฉัตรเล็กๆ ตอนนี้ชาวบ้านเลยประชดประชัน สร้างสจัดเต็มเลยฉัน เอา จัดเต็มกลายเป็นว่า ทิศนู้นศาลาเกอร์ เห็นไหม อันนี้เพิ่งมาสร้างเสร็จปี2ปีที่แล้ว ทีนี้พระเจ้าทันใจองค์นี้เนี่ย หน้าตาเป็นศิลปะยุคครูบาเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ายุคไหนมันจะ400ปี แต่ว่าหน้าตาเป็นยุคครูบา เพราะว่าหน้าเหมือนพระเจ้าทันใจดอยติเอางี้ หน้าเหมือนพระเจ้าทันใจของครูบาเท่าที่ศึกษามา 80% อะนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าครูบามาสร้างด้วยเหตุผลใดหรือครูบามาบูรณะยังไงนะคะทีนี้เรามาดูว่าเปิดโลก ต้องขยุ่มจีวร ถ้าปางยืนจะเป็นอย่างนี้นะคะ มือสันเนี่ยจะตรง แต่เปิดโลกจะอ้าขา อ้าขาขยุ่มจีวร เปิดโลกทำเพื่ออะไร พระพุทธเจ้าไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาก่อน จริงๆแล้วตอนพุทธมารดาคือ ยโสธรา เอ้ยโทษทียโสธรานี้มเหสี สิริมหามายา สิริมหามายาเนี่ย ตอนสวรรคตหลังจากที่พระเจ้าประสูติได้แค่7วันเนี่ย ไปรออยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตนะ แล้วเปลี่ยนเพศเป็นผู้ชายละ วันหนึ่งพระพุทธเจ้าอยากจะไปโปรดพุทธมารดาไงคะ ก็ปิดตาเอ๊ะตอนนี้เสด็จแม่ไปไหน ก็ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดุสิตก็เห็นแต่ผู้ชาย เขาก็บอกว่าแม่แม่อยู่นี่ แต่เป็นเทวดา พระพุทธเจ้ากำลังจะเทศตรัสสอนปรากฏว่าพวกสวรรค์ชั้นจาตุนะคะ ดาวดึงส์ยามาบอกว่าไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน แต่ว่าพวกชั้นที่อยู่นิมมานปรนิมอะไรเนี่ยเขาได้ยินคือหมายความว่า ถ้าเราเรียนเลขแบบถอด square root ชั้นม.6 เรามาดูน้องม.3 สอนการบ้านได้แต่ไอเด็กป.1 อ่ะไม่เข้าใจการบ้านของเด็กม.3 บุญยังไม่ถึง ก็เลยขออาราธนาพุทธเจ้าจากสวรรค์ชั้นดุสิตชั้นสูง ให้ลงมาเทศชั้นดาวดึงส์ เพื่อให้ รังสีของชั้นแค่จาตุก็ยังพอได้ยิน พุทธมารดาไม่ได้ อยู่แค่ดาวดึงส์แต่ว่าจำเป็นต้องเทศชั้นดาวดึงส์พอเทศเสร็จนะคะ3เดือนผ่านไปก็จะกลับ15ค่ำเดือน11มาละ15ค่ำเดือน11พญานาคแม่น้ำโขงมาละ พระนางศรีมหามายาก็ถามว่าเจ้าชายสุทธัตถะเป็นยังไงบ้างพระพุทธเจ้าบอกอันนี้เสด็จแม่เดี๋ยวแหวกโลกให้ดู ก็เปิดโลก เป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน11ที่เรียกว่าออกพรรษาคือโลกสวรรค์มนุษย์นรกเห็นถึงกันหมด ที่คนโบราณชอบพูดอ่ะ ลูก วันนี้ อย่าพูดไม่ดีนะบอกทำไมล่ะคะ พวกนรกมันมองเรา พวกสวรรค์ก็แอบดูบอก งั้นวันอื่นทำได้ <laughs> วันนี้วันเปิดโลก วันออกพรรษา บันไดแก้วจะมีบันไดสามอันนะคะ บันไดเงินบันไดทองซ้ายขวาเป็นพระอินทร์กับพระพรหม ถือกลดถือจ้อง ส่วนบันไดอันกลางเนี่ยเรียกว่าบันไดแก้ว ลักษณะพระพุทธเจ้าก็จะต้องขยุ้มจีวรเป็นการเปิดโลก แล้วก็มีบันไดมาทอดลงไปสู่เมืองสังกัสสะที่พระเจ้าประเสนที่โกศลกับพระอานนท์พุทธานุชาเฝ้ารออยู่3เดือนนะคะแล้วก็ช็อตนี้มันก็จะยาวไปเรื่องพระเจ้าไม้แก่นจันทน์อะไรอีกอะ ที่พระพุทธเจ้าขึ้นไปตั้งนาน เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเรียกบันไดแก้ว สถาปัตยกรรมชิ้นนี้ มี ระบุชัดเจนว่าคนที่บูรณะคือเจ้าพ่อของเจ้าหลวงแก่นคำขจรศักดิ์ เจ้าหลวงอินทยงยโชติในปีประมาณ2424 โดยเมื่อกี้ศาลาเก้าห้องที่เราผ่านมาสวยๆอ่ะ เป็นที่กินที่นอนของชาวลัวจากเวียงหนองล่อง มากินมานอนเป็นคนมาโขลกปูนคำถามตามมาก็คือว่าเจ้าหลวงอินทยงยโชติใช้โมเดลอะไร มาบูรณะ พระเจดีย์องค์นี้ เจดีย์องค์นี้แต่เดิมเป็นอะไร step ที่หนึ่ง มีพระอัฏฐารสองค์เดียวหันหน้าทิศตะวันออก รู้ได้ยังไง รู้ก็เพราะว่าในเอกสารตำนานมูลศาสนาบอกว่า พระเจ้าธรรมิกราชคนที่เป็นลูกของอาทิตยราชอาทิตยราชคนที่สร้างพระธาตุองค์ใหญ่ธรรมิกราชได้สร้างพระอัฏฐารสองค์หนึ่งไว้เขตอรัญญวาสี อัฏฐารสก็ต้องหันหน้าทิศตะวันออก รู้อีกเพราะอะไรจารึกหลักนี้แหละ ยุคกือนา 1913 มาพูดว่า สุมาณะกับกือนาได้เห็นพระหนึ่งองค์หันหน้าทิศตะวันออกก็เลยบูรณะเสร็จ สร้างเพิ่มอีก3องค์ให้เป็น4งั้นแสดงว่ายุคล้านนา ต้องมีการบูรณะพระอัฏฐารสของหริภุญชัย1องค์แล้วก็สร้างเสริมยุคล้านนาอีก3ถูกต้องไหมคะ ถ้าเป็นยุคล้านนายุคกือนาหน้าก็จะต้องเหมือนกับพุทธรูปในพระวิหารหลวงคือหน้าอวบอิ่มเป็นสิงห์สององค์สวย แต่องค์นี้เป็นแบบศิลปะพวกยองพวกลื้อยุคหลัง แสดงว่า1ครอบทับ มองไม่เห็นละ หรือรื้อออก แต่อันนี้ไม่ใช่เอาองค์เดิมของสุวรรณกือนาไปใส่ เราจะเห็นว่า proportion figure อะไรต่ออะไรเป็นศิลปะยุคหลังซึ่งไม่ใช่ smart แบบพระสิงห์ คำถามที่ต้องเหนือสิ่งอื่นใดก็คือไอ้ยอดข้างบนที่เป็นทรงมณฑป เป็นศิลปะพม่าพุกามย้อนยุคยุคอนิรุทธเนี่ย เจ้าหลวงอินทยงยโชติ ใครให้ไอเดียแก หรือว่าองค์เดิมมันเป็นแบบนี้ท่านก็เลยซ่อมแบบนี้ หรือท่านไป เห็นไม่รู้ว่าใครออกแบบอันนี้ก็ยังยาก นะคะว่าองค์เดิมเป็นอย่างไร ภูธรภูมิทนปี 49 ไมเคิลไรท์เห็นปั๊บแกบอกว่าโอ้ยไม่ใช่เตาเผาอิฐคุณเพน ซาวน่า แกบอก ไปลังกาดูเถอะ พระป่าสายลังกาวง ปฏิบัติธรรมสักพักหนึ่งเลือดลมติดขัดจะต้องมานั่งหย่อนเท้าแล้วก็ คือผนังเต็มเนี่ยเป็นยังไงเราไม่รู้แล้วนะ เราไม่รู้ว่าหลังคามันจะแบบชั่วคราวประมาณไหนเป็นมุงเพิงแต่อันนี้เขาเรียกซาวน่า แล้วแกก็เอารูปให้ดู ของลังกา ว่าพระปฏิบัติธรรมสักพักก็ต้องมา มีหม้ออบสมุนไพรควันพุ่งพุ่งพุ่ง ไอ้ฮอดจอมทองอ่ะเราก็ไปเจอที่นี่อีกแห่งหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง ชื่อวัดป่าแดง แล้วก็เป็นเจดีย์ทรงสุโขทัยด้วย มันก็น่าคิดว่า ไอ้ระบบโรงอบสมุนไพรมาตั้งแบบว่าเหมือนกับตีนธาตุอย่างนี้เลยอ่ะเหมือนกับแบบเด่นอ่ะ ไม่ใช่เตาเผาอิฐ ใช่ไหมคะมาวางเป็นสันเป็นสันเป็นสันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง unseen ที่คือก็ไม่รู้ว่าไมเคิลไลท์จะถูกหรือผิดนะ ก็พยายามแบบว่าสานต่อแนวคิดแกเพราะแกเสียชีวิตไปแล้วนะคะ เราก็บอกว่า เจอทั้งเสือ นะ <laughs> ไม่พอดีเดี๋ยวมา วิหารหลวงก็คือทิศตะวันออก อุโบสถก็คือทิศเหนือ ใช่ไหมคะ ข้างหลังเป็นทันใจ แล้วก็ตรงนี้มันต้องขาดไปทิศหนึ่งถูกต้องไหมคะ เอ๊ะวิหารหายไป แต่ปรากฏว่ามันมีซากดินกี่เยอะมากนะคะ และกำแพงหักมุมอย่างไร อันนี้คือไม่ต้องมาถามว่าล้านนาหรือหริภุญชัยมันตอบชัดอยู่แล้วคือหริภุญชัย การใช้ศิลาแลงก้อนเบลอเบล่าแบบนี้ เพราะยุคล้านนาเนี่ย เขาไปโฟกัสวัดสวนดอกแล้ว ใช่ไหมคะคือมานะอยู่แป๊บเดียว คำถามคือ หนึ่งไอ้ตัวสระเนี่ย artificial หรือธรรมชาติ พระ 8,400 รูป ที่พระ พญากือนาจับพระลำพูนเปลี่ยนนิกายบวช แล้วก็ move ไปอยู่สวนดอกเนี่ย ให้ไป เปลี่ยนยตินิกายใหม่ที่ไหน 8,400 รูปจะต้องลงไปแช่ในน้ำ จนจีวรเนี่ยเปียกหัวเข่าแล้วก็วักมือณ บัดนี้ข้าพเจ้าขอเปลี่ยนนิกายจากนิกายหริภุญชัย เป็นนิกายเชียงใหม่สวนดอก เขาบอกว่าวัดนั้นน่ะชื่อวัดจันพาโน ปัจจุบันเนี้ย <laughs> ต้องชำระกรรม <laughs> โดนมดกัดเยอะกว่าเพื่อน ปัจจุบันวัดจันพาโนชื่อนี้ไม่มี จะเป็นจุดตรงไหนวัดหัวข่วงหัวขัว ตรงไหนไม่รู้ แล้วกำแพงเนี้ย คุณต่อไปตรงนู้นหรือเปล่าดูต้นไม้นู้นถนนนี้ก็คือเพิ่งมาตัด ถามว่าอ้าวมันจะไปกันใหญ่ คำว่ากำแพง ถ้าเป็นกำแพงเมืองมันจะยุคไหน หอยสังที่เราเห็นหอยสังลำพูนเนี่ยนะ วัดพระธาตุเนี่ยติดแม่น้ำกวง แต่มีบางคนเขาเคยเสนอทฤษฎีว่าอันนี้คือกำแพงยุคพระเมืองแก้วมากรอบใหม่ให้มันเล็กกระชับ ยุคที่มีสงครามกับชัยราชา แต่ยุคโบราณเนี่ย ทำไมวัดสี่มุมเมืองทิศตะวันออกถึงมาถูกทิ้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนอกกำแพงหอยสัง มีคำถาม ถ้าเกิดว่าจุดตรงนี้ เป็นกำแพงเวียง หมายถึงหอยสังใหญ่ นะ มันก็น่าจะ ทำให้จุดพระธาตุหริภุญชัยน่ะอยู่กึ่งกลางพอดี แต่ทุกวันนี้พระธาตุหริภุญชัยไม่ได้อยู่กึ่งกลาง อยู่ชิดแม่น้ำเลยอ่ะ อยู่ชิด คูเมืองทิศตะวันออก อันนี้ฝากทิ้งไว้ให้คิดนะ พอดีความรู้มาก มันรู้เยอะ มันถกเถียงคนมาเยอะ แล้วก็ถ้าเราขับรถออกไปตรงหน้าวัดพระยืนก็จะมีร่องน้ำอีกร่องหนึ่งนะคะ ตรงนั้นก็ยังมีคนถามอีกว่านั่นคือปิงเก่าอีกหรือเปล่า ซึ่งถ้าไม่พูดถึงกวง เนี่ยมันซับซ้อนเยอะนะคะ
อันนั้นขอบสระนี่น่าจะเป็นกำแพงเก่า
เนี่ยเขาเลยต้องมาตั้งศาลแต่เดิมไม่มี
อ่า
ทางวัดก็บอกว่าอาจารย์ยังไม่เอานักศึกษาจิตศิลป์ว่าถอนวัชพืช เราต้องล่อคะแนนมัน10 คะแนน ชาวบ้านไม่กล้าทำ เพราะว่าเด็กมันบริสุทธิ์มันไม่รู้
อืม
ว่าตรงนี้ที่น่ากลัวที่อะไรแต่ชาวบ้านเขากลัว
เลาะยาวเลยเนี่ยนะ แล้วก็มาอ้อมตรงนี้จุดเดียว อ้อมเพื่ออะไรไม่รู้
ที่เนี้ยจะเป็นตัวอย่างทั้งการอนุรักษ์พระบท จากแต่เดิมพับสี่มาเป็นม้วนม้วนเสร็จตอนนี้เราทำแบบเรียกว่า laying down ให้เขาอยู่เป็นคนละชิ้น ถามว่า สร้างยุคไหน อันนี้คือยุครัชกาลที่ 5 เพราะว่าธงยังเป็นช้างเผือกยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นธงไตรรงค์บางภาพจะมีธง การจัดองค์ประกอบของพระบทจะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนบนคือเนื้อหา ส่วนล่างคือประดับเขาเรียกว่าตกแต่งด้วยลายกรวยเชิง หรือกรุยเชิง เหมือนตีนซิ่น เหมือนตีนเสา สีที่ใช้อันนี้เป็นผ้าดิบนะคะ สีที่ใช้เนี่ยเป็นสีฝุ่น สีฝุ่นเขาจะต้องผสมกับกาวธรรมชาติ แล้วก็มาเขียน เรื่องราวก็จะหนีไม่พ้นเวสสันดรชาดก ซึ่งมีกันต่างๆนะคะกันมัตสีกันเวสสันดร กันชูชก เอาไว้ทำอะไร ทุกคืนวันที่ 15 ค่ำเดือน 12 ก่อนยี่เป็ง จะ hanging ภาพเหล่านี้นะคะ มีประมาณ 25-26 ภาพ คนสมัยก่อนไม่รู้หนังสือ แต่ก็คือจะนั่งฟังเทศน์ พอพระเณรเทศน์บนธรรมาสน์ก็จะชี้ เนี่ยนะ กันหาชาลีกำลังอย่างนี้อย่างนี้ คนดูก็จะเคลิ้มคล้อย พอเสร็จปั๊บก็ม้วนเก็บ ปีหน้าก็มา hanging แขวนใหม่ ทีนี้ เท่าที่ดูโครงสีหลักเนี่ย เห็นปราดเดียวเนี่ย มันคือสีครามน้ำเงินกับสีแดง ถูกต้องไหมคะ สีเขียวน้อย สีชมพู สีม่วงอะไรเนี่ยจะน้อย โครงสีนี้เนี่ยคนที่มีบทบาทก็คือกลุ่มศิลปินไทยใหญ่ แต่เราไม่ได้หมายความว่า ไทยใหญ่เป็นคนวาดนะคะ แต่พ่อค้าไทยใหญ่เนี่ยเขาจะเร่เอาสองสีเนี่ยไปขายตามจุดต่างๆ แล้วก็ เป็นโครงสีเหมือนกับที่เราดูจิตรกรรมวัดบวกโครกหลวง ก็เป็นโครงสีแดงน้ำเงินเห็นปราดเดียว นึกว่า เอ๊ะ two color เหรอเนี่ย จังหวัดที่มีพระบทมากที่สุดก็คือจังหวัดลำปาง เท่าที่ดูแล้วอันเนี้ยใกล้เคียงกับวัดทุ่งม่านเหนือมากที่สุด นะ พู่กันเนี่ยรายละเอียดยิบนะคะ ผ้า หนูเราจะเห็นชนชั้นที่แทรกอยู่ก็คือว่า ชนชั้นสูงของคนล้านนายุคก่อนเนี่ยจะมองว่าพม่านะ ให้เวสสันดรใส่ลุนตยาอาชิก นะคะ มัตสี แล้วก็เอาลักษณะแบบสยามมาเป็นขุนนาง ส่วนถ้าเป็นชาวบ้านบ่าวไพร่ สักขาดำอะไรแบบทะลึ่งตึงตังที่เรียกว่าภาพกากหรือกึ่งอีโรติกจะเป็นชาวบ้าน ไม่ต่างจากวัดพระสิงห์ เราจะเห็นว่านางรจนาอะไรแต่งชุดพม่า คนสูงศักดิ์ แล้วก็ไอ้พวกนางสนมกำนันแต่งชุดแบบสยาม แล้วก็พวกตัวเองสูบขี้โยเนี่ยแต่งเป็นล้านนา เนี่ยหน้าแชล่มแช่มช้อยสวยนะคะเนี่ย ถ่ายรูปไปทำโปสเตอร์ นุ่งผ้าสิ้นการ สบายเฉียง ว่าตัดเส้นละเอียดยิบเลยนะคะ ตั้งแต่แม่หลวงนงที่เราไปตะเวนดู ที่สวยอีกแห่งเดียวก็คือทุ่งม่านเหนือเนาะ ที่อื่นก็ไม่สวยเท่านี้ ทุ่งม่านเหนือเนี่ยเก๋ ที่หัวมุมเนี่ยมันมีปั๊มตราไลออนเป็นบริษัทอังกฤษด้วย มันประมาณว่า ไอ้พ่อค้าไม้คนเนี้ย สนับสนุนให้ทำพระบทถวายวัดอ่ะ <laughs> อันเนี้ยเราพยายามแม่หลวงของเราไม่มีวะ ลายกรวยเชิงเราเนี่ย 25-26 ผืนเนี่ยไม่ซ้ำแบบ นักศึกษาบางคนแบบอยากจะออกแบบลวดลายผ้าสิ้น มาถ่ายลายกรวยเชิงไปอย่างเดียวนะคะ อันนี้นะคะหนึ่งในไฮไลท์เวเนี่ยเวสสันดรเนี่ยเป็นกันที่เป็นมหาทานถ้าใครได้ฟังแบบ9 ครั้ง 15 ครั้งจะได้ไปกราบสวรรค์ ไปกราบเจดีย์พระบทนั่งเย็บ นี่นะคะเครื่องดนตรี เห็นไหมกลวยเชิงก็ไม่ซ้ำ
เป็นขบวนแห่โคตานครับ
แล้วไหมธงยังเป็นช้างเผือกอยู่เลย
อันนี้แห่โคตานครับ เพราะมันมีธง
อันนี้เก่ากว่ายุคครูบาเจ้าศรีวิชัยจะมาทำเสือ
ธงยังเป็นช้างเผือกอยู่เลยฮะ
อันเนี้ย ใช่ยัง ยุคเจ้าหลวงอินทยงยศโชติช่วงบูรณะช่วงทำศาลาเก้าห้อง ค่ะ ไปอยู่บนหน้าแหนบ คุณต้องเป็นมอญพม่าใช่ไหมล่ะ เราต้องจินตนาการว่า สุมาณเถระ เป็นพระนิกายรามัญวงศ์ เป็นสุโขทัยก็จริงแต่ว่าไปจบมอตมะเมืองพันสายรามัน แล้วก็ถูกมูฟไปอยู่สวนดอกเอาพระลำพูน 8,400 รูปไป หลังจากนั้นสถานการณ์วัดพระยืนจะเป็นเช่นไร ตรงนี้ไม่เคยมีใครพูดไม่เคยมีใครศึกษา แต่แบบเรามาอ่านว่าแวมเรื่องนิกายสวนดอกมีการพูดว่าวัดพระยืนมีการก่อวอร์ด มีการก่อวอร์ดเหมือนไม่พอใจนิกายสวนดอก แต่เราไม่รู้ว่า คนมาทำชเวดากองแล้วสวยขนาดเนี้ยดูนะฮะ นี่บางจุดนี่คือเสียบใส่เดือย มันไม่ใช่ลักษณะล้านนา ล้านนาเราจะเป็นแบบนี้ ล้านนาที่ร่วมสมัยกันเนี่ยเราก็คือจะเป็นแบบนี้ไง ชิ้นเนี้ยนี่คือของท่านเจ้าคณะพระมงคลยานมุนีสมัยร.5 ใช่ไหมคะนี่ฝีมือล้านนาเป็นแบบนี้คำถามก็คือเนี่ยฝีมือมอญม่านคุณต้องนับถือชเวดากองเป็นชีวิตจิตใจคุณถึงเอาชเวดากองมาทำลายบนหน้าแหนบแล้วอายุเท่าไหร่ล่ะ จะยุคร.5เหรอ เก่ากว่าใช่ไหม ต้องเก่ากว่า200 ปีไม่มีทางอะเกิน ยุคม่านเหรอยุคที่เราเป็นเมืองขึ้นบุเรงนองพม่า200 ปี เมบี พยุคล้านนาเหรอยุคล้านนาเมื่อ500 ปียุคเมืองแก้ว มาปล่อยให้ไอ้คนแถวเนี้ยมาทำชเวดากองเฮ้ย <laughs> คือคิดมากว่ายุคไหนวะเนี่ย import เข้ามา ครั้งหนึ่งก่อนที่ยองจะอพยพมาอยู่ ทิศตะวันออกของแม่น้ำกวงเนี่ยตรงเนี้ย เขายังคงเป็นรามัญนิกายสืบทอดตั้งแต่สุมาณเถระหรือเปล่า แล้วอยู่ๆอาจจะแบบถูกตกสคริปต์สำรวจไม่ถูกบันทึกอะไรแต่เขาก็แบบนับถือชเวดากองของเขาอะ ที่มันน่าคิดมันสวยวิจิตรนะยิ่งดูยิ่งซึ้งแล้วถ้าเราไปชเวดากองจริงเราก็จะเห็นระฆังองค์เนี้ย นะคะพอเราขึ้นไปปั๊บเราเห็นระฆังใหญ่อยู่มุมเนี้ย พวกนรสิงห์นรสี อย่างเงี้ย นะคะ นี้เจอรูปปั้นเสือ เจอ